สวัสดีครับอยู่กับน้าต้องนะครับ วันนี้จะมา คุยว่า ตัวกาแฟเอสเปรสโซ่นะครับผมกับไอตัว กาแฟดริปเนี่ยนะครับซึ่งมันเป็นกาแฟดำเหมือนกันเนี่ยแล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผม มาที่เอสเปรสโซ่ก่อนเท่าที่ผมทราบนะครับผมก็คือเอสเปรสโซ่เนี่ยมันเกิดจากการที่เรา เป็นกาแฟที่มันผลิตจากไอ้เครื่องเป็นชงกาแฟที่มีแรงดันสูงนะครับซึ่งแรงดันเนี่ยมันก็คือมีแรงดันประมาณ 3-4 บาร์นะครับแล้วก็ character ของตัวกาแฟที่ได้เนี่ยก็คือช็อตหนึ่งเนี่ยคือประมาณ 30 ml นะครับและกาแฟดำเนี่ยมันจะมีความเข้มข้นนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ1:6นะครับผมแล้วก็ตัว character ของมันเนี่ยก็คือเป็นกาแฟที่มีความเข้มขมนะครับแล้วก็จะมีความ crema นะครับ crema ก็คือไอฟอง นอกจากนี้แล้วนะครับไอตัวรสสัมผัสของตัวกาแฟเนี่ยนอกจากมีความเป็น crema นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ มันจะมีผงกาแฟเล็กๆเนี่ยนะครับผมแทรกอยู่ในตัวในกาแฟด้วยเพราะฉะนั้นความเป็นเอสเปรสโซ่เนี่ยมันจะมีทั้งผงเล็กๆนะครับที่มันผงของกาแฟนะครับแล้วก็ตัว crema นะครับเพราะฉะนั้นรสสัมผัสจะมีความหนักแน่นเข้มข้นนะครับมีความมันอยู่ในปากเกิดขึ้นนะครับ แต่ในขณะที่กาแฟดริปเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ratio ก็คือ ที่เราใช้น้ำชงเนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณ1:12 ถึง 1:15 นะครับเพราะฉะนั้นความเข้มข้นของตัวกาแฟเนี่ยมันจะบางกว่านะครับซึ่งเวลาที่มันบางกว่าแล้วเนี่ยนะครับรสสัมผัสมันก็จะมีความแบบสดใสกว่านะครับทำให้เรารับรสชาติของความเป็นดอกไม้ความเป็นเบอร์รี่นะครับได้ชัดเจนมากกว่าตัวเอสเปรสโซ่นะครับซึ่งไอตัวเอสเปรสโซ่เนี่ยที่เขาผลิตมาตอนแรกในประเทศอิตาลีเนี่ยจุดประสงค์ก็คือแบบกรึ๊บทีเดียวนะครับ ช็อตหนึ่งก็คือประมาณ 30 ml กรึ๊บตอนช่วงกลางวันทีเดียวให้แบบว่าตื่นนะครับเน้นตื่นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าในอารมณ์ถ้าเป็นการชงกาแฟแบบดริปเนี่ยนะครับมันจะประมาณแบบว่า อ่อนโยนมีความแบบสบายมีความแบบละเมียดละไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันนี้ก็คือเป็นความต่างที่ผมพอจะสรุปมาได้นะครับผมทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดเนี่ยมีความเห็นเพิ่มเติมนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครมีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับหรือมีความรู้เพิ่มเติมสอนผมด้วยครับผมที่คอมเมนต์ใต้ล่างนี้เลยนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ